เก็บ เลาะ ได้1 จุด
จะมีทุนของอบจทุนของ วันครูอีกนะอีก
40วันธรรมดาผมก็ไปโรงเรียนครับเรียนก็พอได้แต่ไม่ชอบขี้เกียจทำงานครับงานเยอะเหลือเกินรอแต่ตอนเย็นอยากกลับบ้าน เบื่ออยากเล่นมากกว่าเจอตัวจริงด้วยซ่อนแอบเตะบอลแล้วก็เล่นบอลยิ่งเอาบอลมาเล่นเลยเล่นทุกวัน ขึ้นโคตรดีอ่ะ หลังเลิกเรียนบางครั้งผมก็เข้ามาดูไก่ไก่ตีกับไก่พม่า ผมเลี้ยงกับพ่อ อันนี้ของผมอันนี้มันที่เหยียบตีแต่ปันขาเก่งตีปันขาตีเล่นๆชนะรอบหนึ่งครับ ที่ให้กินเมื่อกี้คือบอระเพ็ดแช่น้ำผึ้งกับกล้วยแช่น้ำผึ้งครับนั่นคือยาให้ไก่กินข้าวได้ ร้อยถึงวันหยุดบอกว่าจะไปตีผึ้งเข้าป่าไปเอาผึ้งตีผึ้งกับพ่อตั้งแต่7 ขวบได้มีสนุกแล้วได้เดินหาชอบเข้าป่าตอนไปกับพ่ออยู่ที่พ่ออยู่ที่เขาเป็นพ่อมันทำมีแค่พ่อโยผมคนเดียวตีผึ้งเป็นคนเดียวครับตายายไม่เป็นสักคนเลยครับเขาไปหากันเองตั้งแต่อายุ11 12ครับตีเล่นๆไปเรื่อยๆเขาก็ฝึกเป็นพรานเลย
สวัสดีครับผม วันนี้มาตีผึ้งนะครับ
อุปสรรคเยอะครับผมรังนี้ นี่ครับผมขึ้นแล้ว นี่
แถวสวย
แก้ว
ตอนนี้อายุ45พ่อไปเอาผึ้งรวมๆอายุ30 ปีพ่อเขาประสบการณ์เยอะอยู่พ่อเขามีเสียงเขาเป็นพรานเขาเป็นเซียนครับตอนเด็กๆผมตีทุกรังครับเพราะว่าตอนเด็กเขาไม่ค่อยรู้เรื่องครับตีหมดรังเล็กรังน้อยเอาหมด ตัวติดเต็มเลย
อร่อย
หวานเจี๊ยบ ตอนเด็กๆจำได้ว่าเคยไปตีมิมเดือน 5มันจะเป็นแห้งแล้งครับดังนั้นฝนตกเป็นบางช่วงเขาเรียกว่าฝนใหม่ฟ้าแรงเขาน้ำดีรังเขาใหญ่ด้วยถ้าได้ผึ้งเราก็จะได้ดีเราต้องดิ่งหาอย่างเดียวเลย เราเห็นแล้วจะอดไม่ได้เพราะว่ามันคันมือ แต่ผึ้งมิ้มจะดุถ้ายังไม่ได้ลงเขาก็จะแตกมาต่อยจุดกาบพร้าวแล้วเราก็เป่าใส่มิ้ม โดนครับตรงนี้กับตรงนี้ตาบวมครับตาปิด โดนต่อยแล้วก็เอาออกก็ไม่เป็นไรลง2 วันก็หาย สุดท้ายพ่อก็ต้องข้ามแมวให้เพราะมันดุดุมากโดนต่อยครั้งนั้นผมก็ไม่ได้กลัวเพราะเป็นอาชีพรังเดียวเต็มกล่องเกือบเมตรอะ มีเสื้อกันหนาวหนาๆแล้วก็เอากางเกงยีนเสื้อหมวกคลุมหน้าแล้วก็คลุมคอหมดเอาไว้กันโดนผึ้งต่อยถ้าเขาต่อยคือต่อยครับ10 รังโดนทีครับถ้าเราไม่เดินไปใกล้เขาเขาก็จะไม่ต่อยแต่ถ้าเราไปใกล้ๆเขาประมาณเมตร2 เมตรเขาได้กลิ่นตัวเราไปกลิ่นเหงื่อเขาก็พุ่งออกมาต่อยเลยครับ โดนต่อยบ่อยจนชินจนไม่รู้สึกครับ เมื่อวานโดนต่อยยังไม่บวมเลยถ้าเราวิ่งเราก็ต้องวิ่งหนีให้ไกลที่สุดผึ้งเขาจะตามได้เราแค่2 กิโลถ้าคนทั่วไปโดนต่อยเขาต้องเอาเหล็กในออกผึ้งเอาเหล็กในออกง่ายกว่าเพราะเขาใหญ่เขาจับง่ายเอามือหยิบออกเลยถ้าไม่ออกเราก็เอาเล็บเกาครับแล้วก็ทาแซนบักหรือวิกก็ได้ครับเขาก็จะเบาเจ็บปวดถ้าเขาต่อยไม่ลึกก็เหล็กในออกไปกับตัวมิ้มแต่ถ้าเหล็กในลึกเขาก็จะไส้ขาดเขาก็ตายตัวไหนที่ต่อยเราแล้วเขาถอดนอยมาตายทุกตัวครับนี่ตรงนี้ก็ใช่นะ ป่าเมื่อวานพ่อพาไปตั้งแต่ไม่อยู่กับพ่อเจอผึ้งมิ้มแน่นอนครับ 1000% พ่อแกเขามีสูตรเอาผึ้งเอามิ้มครับดูตามคลองครับดูตามพุ่มไม้ดูตามคลองบางทีก็ดูตัวเข้าตัวออก แล้วก็ ก้มไปดูในพุ่มมันก็จะเจอถ้าพ่อเขาลงไปเจอที่รังน้ำไม่มีเขาก็จะไม่เก็บครับเอาปล่อยไว้มีน้ำพ่อเขาเคยบอกผมว่ารังเล็กอย่าไปตีว่าถ้าเราไปตีรังที่มันเล็กๆอยู่หยอกเขาจะรังเล็กกว่าเก่าเพราะทรัพยากรเขาน้อยตอนนี้เขาไม่ค่อยเห็นผมก็เจออย่างเดียว สูงผมก็จะใช้มือถือซูมครับก็ได้เห็นว่ามีรังหรือไม่มีครับแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของมิ้มด้วยแล้วก็ถ้ามิ้มดุเขาก็จะแตกจะบินเต็มเลยครับวิธีนี้ง่ายกว่าวิธีพ่อเยอะกว่าครับเพราะว่าเห็นรังมิ้มง่ายกว่า
นอกจากเซนส์ของนักล่ารังผึ้งที่ว่าเจ๋งแล้ว การอ่านสัญญาณและภาษาของผึ้งได้ก็เฟี้ยวไม่แพ้กัน และรู้ปะว่าผึ้งเนี่ยเป็นแมลงสายแดนซ์สายย่อ ใช่แล้วล่ะ เพราะเมื่อผึ้งตัวหนึ่งบินไปพบน้ำหวานจำนวนมาก จะให้มันขนกลับมาทั้งหมดนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องใช้การเต้นเนี่ยแหละบอกตำแหน่ง เริ่มจากท่าแรก round dance หรือการเต้นเป็นวงกลมสำหรับแหล่งน้ำหวานที่อยู่ในระยะรัศมีไม่เกิน 100 เมตร ส่วนอาหารจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความจัดหนักจัดเต็มของท่าเต้น ก็คือถ้าเต้นเบาๆผึ้งตัวอื่นๆ จะไม่สนใจและไม่บินไปหาน้ำหวานนั่นเอง ต่อกันด้วยท่าที่ 2 Waggle Dance เป็นการเต้นบอกว่าแหล่งน้ำหวานอยู่ไกลกว่า 100 เมตร ซึ่งจะเพิ่มสเต็ปท่วงท่าด้วยการส่ายท้องไปมา พร้อมกับวิ่งเป็นเส้นตรง ก่อนจะหักโค้งวนไปทางซ้ายครึ่งวงกลม สลับขวาครึ่งวงกลม โดยระยะทางใกล้หรือไกลจะขึ้นอยู่กับจำนวนรอบที่ผึ้งตัวนั้นโชว์สเต็ปนั่นเอง โอ้โห นี่มันผึ้งสายแดนซ์ของแท้
แล้วก็ทำครบใช้หญ้าก็ได้กระซังก็ได้ฟางก็ได้ครับเอาของแห้งๆใช้ได้หมดครับเอาใบสดแล้วก็เอาใบแห้งไปยัดตรงกลางแล้วก็เอาเถาวัลย์มัดตรงขอบๆให้หมดเลยถ้าไฟลุกของแห้งควันก็จะมาจากใบสดใบสดเขาจะช่วยให้ไม่ไฟไหม้ป่าได้ครับก็เป่าควันใส่ผึ้งก่อนผึ้งก็เขาก็จะแตกออกที่มันบินอยู่ข้างบนคือเขาเมาครับส่วนที่เกาะกำลังเขาก็เมาเหมือนกันนะเขาเมาเขาก็จะไม่ต่อยเราก็ไปดูที่หัวน้ำน้ำมันติดตายเยอะแสดงว่าน้ำผึ้งน้ำมิมเยอะเพราะตัดกิ่งรังออกมาได้มันจะมีตัวแก่เราก็เขย่าให้เขาออกจากรังเตรียมขายได้เลยครับถ้าได้เยอะก็คุ้มแต่ถ้าได้น้อยก็ไม่คุ้มวันหนึ่งเคยหาได้มากสุด50กว่ารังอ้าวอยู่รังนึง นี่อ่ะ ไปเด็กไป
ลังเนี่ย107นะลูก
ได้แกบอก107จ้ะ
อันนี้
รังนู้นอันนี้3ไอ้ 50
อันนี้ 50 บาท50 บาท อันเนี้ย
120
มันราคามันหัวน้ำมันเท่ากันป่ะ160อันนี้180
อันนู้น20พอนะ
นู้น
50
50
กัดเลยปูกัดเลยมา เอาให้เป็นประหวานเลย <laughs> ใบตอง ง่ายครับ อันนี้170ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้
ไหมครับ มีสุขครับผม
ไม่ได้ละ5 บาทอ่ะ อันนี้30ครับ แห่ชอบ ขอบคุณครับ เอานู้นไปอีกใช่ไหมเอาพอร้อยเคยไปขายที่ตลาดบางวันก็คนเยอะบางวันก็คนน้อยครับถูกสุด20 10 บาทมิ้มลังขนาดฝ่ามือเล็กกว่าฝ่ามือหน่อยขนาดอย่างนี้10 บาทลังใหญ่ๆก็180 190 200ก็เคยมีอยู่กับตัวอ่อนน้ำหวานความสวยของรังถ้าน้ำหวานเยอะก็จะแพงขายหมดกล่องทุกวันพอขายได้เงินพอมาเลี้ยงครอบครัว ดูควันน่ะ น้ำหวานกินอย่างเดียวเลยกินได้เลยไม่ต้องทำอะไรแต่ตัวอ่อนต้องทำเมนูไข่เจียวก็ได้แกงส้มก็ได้แล้วก็ต้มยำหลายอย่างอะ
สุดยอด อร่อยเยี่ยม เรื่องจริงนะเนี่ย
ขอบคุณครับคุณครูครับ โอ้ยคนทีละคนเลย แต่ มันคือพึ่งกับน้อง มีหลายคนเลยที่ไม่เคยกินที่ย่างเขากินน้ำหวานเขาบอกว่ามันเปรี้ยวๆที่เขาเปรี้ยวคือตัวอ่อนเหมือนมดแดงอร่อยเลยเขาชอบทุกคนเลยเพื่อนมันอยากให้ผมมาเอาอีกให้เพื่อนเอามากินอีก เล็งไว้อยู่รังนึงรังโตแล้วครับรีบเก็บเดี๋ยวเขาโดนต่อยครับไปกับเพื่อน20 กว่าคนแล้วมีผอ.เดี๋ยวไปกินมิ้มสดๆครับได้เห็นผมตีมิ้มด้วย ไอ้ปัน ไปถึงก็ใส่ชุดป้องกันใส่หมวกก็เตรียมมันไกลให้เรียบร้อยเข้าไปกับเพื่อนเพื่อน2 คนเอาไปเพื่อรับมิ้มครับ
เห็นมิ้มอ่ะ
เครียดครับกลัวเพื่อนโดนมิ้มต่อยครับเพราะอาจจะดูอย่างไงว่าเพื่อนเยอะก็ไม่รู้ว่าใครแพ้มั่งด้วยถ้ามีคนแพ้ก็เป็นเรื่อง
เนาะ น่าจะเหนื่อยรังเนี้ย อุ้ยน้ำดีอ่ะ
ผอ.เขาก็อยู่ใกล้ๆครับแต่อยู่ข้างบนนะดูระวังให้เพื่อนๆระวังมิ้มแล้วก็พอมิ้มมาก็วิ่งหนีตอนไปตีมิ้มเจอความยากคือหนามแทงดอเต็มนิ้วครับนี่ไงเบอะเลยดึงออกแล้วก็โดนตรงกางเกงเต็มแล้วดึงออกไปเยอะแถวเนี้ยเยอะเจ็บแต่ก็ไม่ท้อไม่ยอมครับนิดเดียวผมก็จะได้พึ่งครับ
น้ำมิ้มครับไม่ใช่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว รับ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 
พอได้รังแล้วให้เพื่อนโต๊ะถือแล้วก็เขาโดนมิ้มต่อยเขาก็หนีผม
ไปเลยไปเลยครับ
แล้วผมก็ ต้องเอาขึ้นไปเองก็โดนต่อยเองครับขึ้นไปปุ๊บก็เขย่าเสร็จปุ๊บแล้วเพื่อนก็ลุมเลยกินลมกินกันเลยนางพญากินเห็นกินอร่อยเลยตัวอ่อนทุกคนกินหมดเลยครับเอาไปจิ้มหัวน้ำแล้วก็ช่ำๆเลย
ไปเลยขึ้นไปข้างบนเลย เอาเลยเอาเลยตัวแก่ไม่มีแล้ว
เขาอยากจับพึ่งเล่นจัง ภูมิใจครับว่าเห็นเพื่อนกินมีความสุขกันถ้าเขาชอบจริงๆแล้วเขาติดใจแล้วเขาก็ไปตีมิ้มกับเราได้ทางหน้าเพื่อนอยากมาตีเดี๋ยวผมสอนเองครับตอนนี้เพื่อนกำลังกลัวมิ้มอยู่ถ้ามากับผมทุกวันนี่รับรองได้เลยว่าไม่กลัว
ตัวอ่อนเนี่ยใหญ่แท้
ขอแล้ว
ให้หมอให้หมอ
คนละครึ่งนี่
อ่อน
ขออีกครั้งที่สาม
ไม่
แป๊บนึงแป๊บ
แม่
ไม่ลำบากครับเฉยๆครับเพราะเป็นอาชีพสุจริตผมถนัดตีมิ้มตีผึ้งผมไม่ถนัดเรียนสักเท่าไหร่ครับแต่ผมมีความรู้เรื่องผึ้งมากๆทั้งหารังผึ้งเก็บน้ำหวานต่อไปอนาคตผมก็จะหาอยู่จากผึ้งมิ้มกลายเป็นผึ้งหลวงที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆก็ up level ไปจนกว่าจะโตครับ ยิ่งโตพ่อเขายิ่งแก่ว่าเราก็ต้องหาแทนพ่อให้เลี้ยงครอบครัวได้ถ้าไม่มีพ่อผมก็เป็นเบอร์หนึ่งในพิจิตรเรื่องการหารังมิ้มรังผึ้งครับ